มาแล้วค่ะ กับโปรอินโดอินใจนะคะ เกดกลับมาจากอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้ว ถึงไทยก็มีของฝากของที่ระลึกให้กับลูกค้า KETHY ค่ะ เลยนำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรอินโดอินใจเมื่อซื้อชุดดูแลฝ้าจาก KETHY สาม ชิ้น มีเซรั่มลดฝ้า หน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY อ่า บีบีกันแดด KETHY นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ในราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีทั่วไทย หรือซื้อสินค้าอื่นๆก็ได้ในมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไป รับฟรีชิ้นแรกเลยนะคะ จะเป็นพวงกุญแจจาก JAKARTA ค่ะ JAKARTA เป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียนะคะ เป็นน่ารักแบบนี้เลย เขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็น History Museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของ JAKARTA มอบให้สำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าโปรโมชั่น ชุดดูแลฝ้าจาก KETHY หรือซื้อสินค้า หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปรับฟรีเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ และถัดมาเมื่อซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยวันนี้มีแล้วนะคะ คนทำยอดถึงเรียบร้อยคือน้องใหม่ที่จังหวัดระยอง เกดก็จะจัดแถมให้ไปเลยค่ะ นี่เลยเป็น magnet ติดตู้เย็นนะคะ น่ารักมากเลยจากอินโดนีเซีย ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ติดตู้เย็นได้เลย รับฟรีกันไปเลยค่ะ เมื่อซื้อสินค้า KETHY หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เกดก็เลือกมาหลายๆแบบน่ารักนะคะ แบบนี้จะเป็นรถตุ๊กๆของเขา รถตุ๊กๆของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนของเรานะคะ จะเป็นคล้ายๆรถแต่ว่ามินิเล็กลงมาหน่อย แล้วก็เปิดหน้าต่างได้ จะไม่มีสามล้อแบบบ้านเรานะคะ น่ารักแบบนี้เลย เป็นรถโดยสารในเมืองของเขาเพื่อวิ่งไปวิ่งมาในเมือง น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกลายนึงค่ะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ นี่เลย JAKARTA น่ารักเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะเตรียมจัดแถมให้กับออเดอร์ที่สั่งซื้อมาถึงโปรโมชั่นพอดี แจกไปเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ และพร้อมรับโปรเด็ดๆแบบนี้ โปรฟ้าผ่าฟ้าแลบ โปรเซอร์ไพรส์กันค่ะ อินโดอินใจ รับไปเลยนะคะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะ เมื่อมีปัญหาฝ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ